บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากมูลนิธิสิริวัฒนภักดีกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมามูลนิธิสิริวัฒนภักดีโดยคุณเจริญสิริวัฒนภักดีประธานกรรมการมูลนิธิและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีรองประธานกรรมการมูลนิธิส่งมอบอาคารโรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบกโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธี อาคารเรียนหลังใหม่โรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบกได้รับการสนับสนุนการก่อสร้างจากมูลนิธิสิริวัฒนภักดีเป็นอาคารสูง 6 ชั้นมีหน้าที่ให้การศึกษาและอบรมกำลังพลเหล่าแพทย์และเหล่าทหารอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามนโยบายกองทัพบก มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถทั้งด้านวิชาชีพและการทหาร นอกจากนี้ยังเป็นโรงเรียนเพื่อผลิตนายสิบเสนารักษ์ให้เป็นผู้ช่วยแพทย์และพยาบาลในด้านการรักษาพยาบาล นอกจากนั้นเดินทางไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้สร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยคุณหญิงวรรณาและคุณเจริญสิริวัฒนภักดี ในวโรกาสพระราชพิธีเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคไตอย่างครบวงจร โดยกองทัพบกได้มอบสิทธิ์การใช้ที่ดินราชพัสดุกรมธนารักษ์จำนวน 13 ไร่ของกรมแพทย์ทหารบกเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ด้วย ไทยเบฟขอบันทึกมูลนิธิสิริวัฒนภักดีกับการให้ที่ยิ่งใหญ่เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน